สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการศึกษาพระวจนะพระเจ้านะคะพี่น้อง ค่ะบทเรียนที่จะนำเสนอพี่น้องในวันนี้เป็นบทเรียนชุดที่มีชื่อว่าคำสำคัญ ค่ะข้าพเจ้าก็จะนำบางคำ ที่อยู่ในพระคัมภีร์ มาอธิบายหรือว่าให้เราได้เข้าใจท่องแท้ ถึงคำเหล่านั้นว่าเป็นอย่างไรค่ะพี่น้องก่อนจะมาถึงรายละเอียดทั้งหมดนะคะเราจะอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับสิ่งสารพัดทุกอย่าง ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงโปรดนำพาชีวิตข้าพระองค์หลาย ขอบคุณในความรักขอบคุณในพระเมตตา ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าทรงประสิทธิ์ประสาทใน ความคิด เปิดเผยความจริงให้ข้าพระองค์หลาย ได้พูดในสิ่งที่เป็นจริงตามพระวจนะของพระองค์ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกกรณี ทุกสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ค่ะบทเรียนชุดที่บอกว่าคำสำคัญบทแรกที่จะนำเสนอพี่น้องวันนี้ก็คือการขอบพระคุณ คำว่าขอบพระคุณ ค่ะคำว่าขอบคุณเนี่ยก็เป็นเรื่อง จริยธรรมเนาะ มารยาทของเราทั้งหลายที่เป็นมนุษย์ เราจะ ขอบคุณ เวลาเราได้รับของฝากหรือได้รับอะไรที่คนอื่นให้เราหรือยังไงเราก็ต้องมีคำว่าขอบคุณ สำหรับสิ่งที่จะพูดวันนี้ก็คือการพูดถึงว่าการขอบคุณพระเจ้านะคะ การขอบคุณนี้เราสามารถสำแดงออกโดย คำพูด เนาะ และเราสามารถสำแดงออกโดยการกระทำและบางครั้ง นะคะพี่น้องบางคนเราก็ขอบคุณพระเจ้าอยู่ในใจขอบคุณพระเจ้าอยู่ในใจขอบคุณในใจ เคย พูดกับพี่น้องหลายครั้งนะคะสมมติว่ามีอะไรที่จะขอบคุณพระเจ้าไหม บางคนก็บอกว่า พูดออกมาเป็นคำพยานแต่บางคนก็บอกว่ามีแต่ว่าไม่พูดออกมาและเก็บไว้ในใจ อันนั้นก็ตามแต่ทุกคนสะดวกนะคะแต่ยังไงก็ตามการขอบคุณเนี่ยก็สามารถแสดงออกทั้งหนึ่งทางในใจความคิดแล้วก็การกระทำและคำพูดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมา เอาลงรายละเอียดนิดนึงเกี่ยวกับการขอบพระคุณสำหรับบทเรียน บทแรกนะคะจะมีอยู่4ขั้นตอนด้วยกันเนาะนำมาแบ่งปัน ขั้นตอนแรก ขอบพระคุณ พระเจ้าเสมอ ประการที่หนึ่งนะขอบพระคุณพระเจ้าเสมอ มีพระคัมภีร์อ้างอิง3ข้อด้วยกันเนาะ พระคัมภีร์ ข้อแรกในเอเฟซัสบทที่5ข้อ20บอกว่า จงขอบพระคุณพระเจ้าคือพระบิดา สำหรับสิ่งสารพัดเสมอในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราจงขอบพระคุณพระเจ้าคือพระบิดาสำหรับสิ่งสารพัดเสมอในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา พระคัมภีร์ในตอนนี้นะคะเป็นเหมือนกับว่า เราต้องทำ คำว่าจงนี้หมายความว่า เป็นสิ่งที่ควรทำ จงขอบพระคุณพระเจ้าคือพระบิดา พระเจ้าพระบิดาสำหรับสิ่งสารพัดเสมอคือหมายว่า เสมอตลอดเวลานะคะเราต้องเอ่ยคำว่าขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าเราอาจจะพูดในใจหรือพูดออกมาหรือคิดไม่ใช่พูดในใจคิดในใจหรือพูดออกมาแต่ยังไงก็ตามพี่น้องที่รักเราจะต้องมีจิตวิญญาณแห่งการขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งสารพัดเสมอหมายความว่าอะไรก็ตามที่ เข้ามาในชีวิตของเราเราจะต้องขอบคุณพระเจ้าในทุกวี่ทุกวันนะคะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์สำหรับสิ่งสารพัดเสมอทั้งดีหรือร้ายจะ ยังไงก็ตามจะบวกหรือลบเราก็ต้องขอบคุณพระเจ้าในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ฟิลิปปีบทที่4ข้อที่6บอกว่า อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐาน การวิงวอนกับการขอบพระคุณ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอนกับการขอบพระคุณ ในพระคัมภีร์ ข้อนี้ก็เกี่ยวข้องเรื่องการอธิษฐาน พี่น้องที่รักในชีวิตของคริสเตียนเรานะคะ เรา มีเรื่องที่ต้องทุกข์ใจ หรือไม่ถึงขั้น รุนแรงหรือไม่รุนแรงก็ตามเป็นเรื่องที่เราทั้งหลายต้องอธิษฐาน แต่บางครั้งนะคะเราก็มีความทุกข์ร้อนในใจของเราในชีวิตประจำวัน มีเรื่องราวต่างๆที่ประดังเข้ามา แต่สิ่งสำคัญในทุกกรณีทุกเรื่องเนี่ย พระเจ้าสอนให้เราที่จะ อธิษฐาน หมายความว่าให้เรานำเรื่องราวต่างๆที่เรากำลังเผชิญอยู่ นั้นมา ทูลต่อพระเจ้าอย่างพระคัมภีร์บอกว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอะไรคะด้วยการอธิษฐานบอกพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนแล้วในสุดท้ายก็บอกด้วยการขอบพระคุณ หมายความว่า เวลาเรา อธิษฐาน ในภาระปัญหาต่างๆที่ เข้ามาในชีวิตของเราเราทูลต่อพระเจ้า พี่น้องเราก็ ต้องรอเนาะเราก็รอว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานเราหรือไม่และพระองค์จะตอบช้าหรือตอบเร็วขึ้นกับ พระองค์ทรงเห็นว่าสมควร เพราะว่า ไม่ว่าเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในชีวิตประจำวันของเรานะคะพี่น้อง พระองค์รู้จักที่มาและที่ไป และพระองค์ก็รู้อนาคตของเราด้วย ว่าพรุ่งนี้จะเกิดขึ้นเกิดอะไร เวลาเราทูลทุกเรื่องราว ให้กับพระเจ้านะคะมอบให้เรื่องราวกับพระเจ้านั้น ถึงแม้ว่า เรายังไม่ได้รับคำตอบเลย ถึงแม้ว่า คำตอบอาจจะมาถึงเราช้า หรือว่าคำตอบนั้นจะออกมาในทางบวกหมายความว่าเราได้รับในสิ่งที่เราทูลขอ หรือคำตอบนั้นอาจจะออกมาในทางลบหมายความว่า ไม่ได้ในสิ่งที่เราทูลขอ แต่ พระเจ้าก็สอนให้เรา ที่จะขอบพระคุณพระเจ้าหมายความว่า เราอธิษฐานเนาะว่าพระเจ้าพระบิดาลูกขอบคุณพระองค์สำหรับทุกเรื่องราว ลูกก็ขอบคุณพระเจ้าในทุกสิ่งเหล่านี้ ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นคือหมายความว่าให้เราลงท้ายด้วยการขอบพระคุณพระเจ้าอธิษฐานแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ คำตอบที่พระองค์จะให้มาจะออกมาทาง บวกหรือลบก็ตามเราจะขอบคุณพระเจ้านะคะจะมีการขอบคุณพระเจ้า ในใจของเราด้วยปากของเราอันนี้เป็นสิ่งที่ สำคัญนะคะว่าการขอบคุณพระเจ้านั้น เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเรา และอีกพระคัมภีร์ข้อหนึ่ง ใน1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อที่18บอกว่าจงขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าซึ่งปรากฏในพระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อท่านทั้งหลาย จงขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยพระเจ้า ถ้าเรานะคะ สามารถที่จะ ขอบคุณพระเจ้า หมายความว่าเราจะขอบคุณพระเจ้าในทุกสิ่งอย่างที่ในชีวิตของเรายกตัวอย่างที่พูดมาแล้วนะคะว่า เวลาเราเจอวิกฤตเจอปัญหา ไม่ว่าจะเป็นชีวิตการงาน เรื่องครอบครัวเรื่องอะไรก็ตามพี่น้องที่รัก ในการดำเนินชีวิตนี่นะคะพี่น้อง ในท่ามกลางการเป็นอยู่ความเจ็บไข้ได้ป่วยภาระปัญหาประดังเข้ามาในชีวิตประจำวันของเรา พระคัมภีร์บอกว่าถ้าหากว่า เราสามารถที่จะขอบพระคุณพระเจ้าได้ ในทุกๆเรื่องในชีวิตประจำวันของเราคือหมายว่าเรารับได้ เมื่อเรื่องต่างๆที่ประดังเข้ามาเรารับได้ มีภาระปัญหาต่างๆเข้ามาเราก็รับได้ เพราะเรารู้ว่า ทุกเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตของเรานี่นะคะ พระเจ้าก็ทรงทราบ และพระเจ้าก็ประทานพระเยซูคริสต์เจ้าให้มา เพื่อจะช่วยกู้เราในทุกเรื่องราว ฉะนั้นถ้าเราสามารถ ขอบคุณพระเจ้านะคะคือเต็มใจเนาะคือเต็มใจขอบคุณพระเจ้าได้นะ ก็แสดงว่า เรา สามารถทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าได้ ทำสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัย เพราะพระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าจงขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าซึ่งปรากฏในพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นเวลาเราขอบคุณพระเจ้าได้ก็แสดงว่าเราสามารถทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้เอเมนนะคะพี่น้อง เรามาประการที่สอง การขอบพระคุณ เป็นพระพรฝ่ายวิญญาณ การขอบคุณพระเจ้า ในพระพร ฝ่ายวิญญาณ จากพระคัมภีร์โคโลสีบทที่1ข้อ12บอกว่า ให้ขอบพระคุณ พระบิดา ผู้ทรงทำให้เราทั้งหลายสมกับที่ได้เข้าส่วนได้รับมรดกด้วยกันกับธรรมิกชนในความสว่าง พี่น้องที่รักบางครั้งนะคะ เราคิดถึงการขอบพระคุณนี้เราอาจจะมองในสิ่งที่เป็นวัตถุ เรายกอย่างว่าเราอธิษฐานขอต่อพระเจ้าและพระองค์ก็ตอบเราเราก็ขอบคุณพระเจ้า เมื่อเราได้รับในสิ่งที่เป็น วัตถุสิ่งของในการดำเนินชีวิตประจำวันแต่ว่า อีกเรื่องหนึ่ง เราควรจะตระหนักและรู้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะพี่น้องเป็นเรื่องที่สำคัญนะ บอกว่าโคโลสีบทที่1ข้อ2ว่าให้ขอบคุณพระบิดาผู้ทรงทำให้เราทั้งหลายสม กับที่ได้เข้าส่วนในการรับมรดกด้วยกันกับธรรมิกชนในความสว่าง เราต้องขอบคุณพระเจ้าในพระพรฝ่ายวิญญาณ ในซึ่งหาอะไรเปรียบไม่ได้เพราะว่าการที่เราได้มาเป็นคริสเตียนและการที่เราได้เป็นลูกพระเจ้า และการที่พระเจ้าทรงช่วยกู้เรา ออกจากความมืดเข้ามาสู่ความสว่าง พระองค์ให้เราเป็นลูกของพระองค์พระองค์ให้เราเป็นทายาทของพระองค์ พระองค์สัญญา กับเราที่เราจะได้รับมรดกที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ในสวรรคสถาน ฉะนั้นการขอบคุณพระเจ้าอีกมุมหนึ่งนะคะก็คือว่า ขอบคุณพระเจ้าในพระพรฝ่ายวิญญาณ บางครั้งเราอาจจะมองในวัตถุ มองสิ่งที่ตาเรามองคือมองเห็นนะแต่แท้ที่จริงแล้วลึกๆแล้ว เราน่าจะขอบคุณพระเจ้านะคะว่าที่เราได้มาเป็นลูกพระเจ้าที่พระเจ้าช่วยให้เราได้รับ ความรอด โดยที่ว่าเรามีหลักประกันในชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้กับทุกๆคนที่แสวงหาพระองค์และเข้ามาเฝ้าพระองค์คือชีวิตนิรันดร์ที่เราจะได้รับนั้นเป็นพระพรฝ่ายวิญญาณนะคะฉะนั้น ถ้าเราคิดถึงเรื่องนี้เราจะเห็นว่าสิ่งอื่นๆเนี่ยที่กำลังประดังเข้ามาเนี่ย จะไม่มีอิทธิพลเลยในชีวิตของเราเพราะว่าเรามีพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงประทานให้เรานะคะพี่น้องฉะนั้นเราขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณพระบิดาพระเจ้าผู้ทรงทำให้เราทั้งหลาย สมกับที่เรา ได้เข้าส่วนในการรับมรดกด้วยกันกับธรรมิกชนฉะนั้นเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนซึ่งเรียกว่าธรรมิกชนของพระเจ้านะคะเราต้องร่วมใจกันที่จะขอบคุณพระเจ้าสำหรับตัวเราเองนะคะขอบคุณพระเจ้าที่เราได้รับความรอด ยกตัวอย่างว่าเวลาให้ขอบคุณพระเจ้าบางคนก็ไม่มีเลยที่จะขอบคุณพระเจ้าได้ฉะนั้น ถ้าเราคิดถึงพระพรฝ่ายวิญญาณมีคนถามว่าเราขอบคุณพระเจ้าอะไรคะวันนี้เราก็บอกว่าขอบคุณพระเจ้าที่ได้เป็นลูกพระเจ้าโอ้โหเหลือแหล่แล้วพี่น้องขอบคุณพระเจ้าที่ ได้รับความรอด ขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์ ได้เสด็จลงมาในโลกตายไถ่บาปของเรา ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ประทาน ชีวิตนิรันดร์ให้มีเยอะแยะในพระพรฝ่ายวิญญาณที่เราจะขอบคุณพระเจ้าได้นะคะพี่น้อง เรามาอีกใน พระคัมภีร์ข้อหนึ่งในการขอบคุณพระเจ้าในพระพรฝ่ายวิญญาณในสดุดี30ข้อ12บอกว่า เพื่อจิตวิญญาณของข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์และไม่นิ่ง เงียบ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะถวายโมทนาแด่พระองค์เป็นนิจอีกครั้งหนึ่งสดุดี30ข้อที่12นะคะ เพื่อจิตวิญญาณของข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์และไม่นิ่งเงียบ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะถวายโมทนาแด่พระองค์เป็นนิจ พี่น้องที่รัก เมื่อเรามาเป็นคริสเตียนเราเป็นลูกของพระเจ้านะคะพี่น้องพระเจ้าปลดปล่อยจิตวิญญาณของเรา จากความมืดและพระองค์นำจิตวิญญาณของเราคืนดีกับพระเจ้าเราได้รับ ชีวิตนิรันดร์เราได้รับ ความรอดเป็นพระสัญญาของพระองค์ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะเราจะต้องโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า เป็นนิจหมายความว่าตลอดไปเลยตลอดไปเลยเพราะอะไรคะ พระคัมภีร์ว่าข้าพเจ้าจะ โมทนาขอบคุณพระเจ้าเป็นนิจ เพื่อจิตวิญญาณของข้าพเจ้าจะจิตวิญญาณของข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระองค์และไม่นิ่งเงียบ ไม่นิ่งเงียบ ไม่นิ่งเงียบพี่น้องที่รัก หมายความว่าเราจะขอบคุณพระเจ้าที่ จิตวิญญาณของเราได้รับการช่วยกู้เราจะขอบคุณพระเจ้าที่จิตวิญญาณของเราได้รับการปลดปล่อยเราจะขอบคุณพระเจ้าที่จิตวิญญาณของเราได้รับความรอดคือหมายความว่าในชีวิตของเรามนุษย์นี่นะคะ เราพูดว่าในมนุษย์เรามีอยู่3ส่วนใช่ไหมร่างกายอวัยวะส่วนต่างๆความรู้สึกนึกคิด ภายในแล้วก็จิตวิญญาณ รู้ไหมคะว่าเวลาเรา หมดลมหายใจในโลกนี้ ร่างกายเราก็ ไม่มีประโยชน์ละ ความรู้สึกนึกคิดของเราก็ ไม่รับรู้อะไรละ มีสิ่งหนึ่งมีอันเดียวที่เหลือก็คือจิตวิญญาณ ฉะนั้นจิตวิญญาณของเราเราจะได้รับความรอดถ้าเราได้ เชื่อในพระเยซูคริสต์เรามอบชีวิตเราวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เราก็ได้รับความรอด พระเจ้าสัญญาประทานความรอดและชีวิตนิรันดร์ให้กับเราฉะนั้น จิตวิญญาณเราได้รับความรอดเราต้องมีความมั่นใจว่าเราได้รับความรอดแน่นอนฉะนั้นเราจะต้องสรรเสริญพระเจ้านะคะไม่นิ่งเงียบ เอเมนนะคะพี่น้องไม่นิ่งเงียบ ฉะนั้น เหมือนที่บอกแล้วนะคะเวลามีคนถามว่ามีอะไรขอบคุณพระเจ้าเราต้องบอกโอ้ขอบคุณพระเจ้าที่ จิตวิญญาณได้รับความรอดแล้วขอบคุณพระเจ้าที่ ถ้าเราตายไปจากโลกนี้เราจะได้รับความรอดขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าประทานพระเยซูคริสต์มาเพื่อจะปลดปล่อยจิตวิญญาณของเราให้ได้รับความรอดมีเยอะแยะนะพี่น้องที่จะขอบคุณพระเจ้ามีเยอะแยะ ฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นคนของพระเจ้านะคะเราอย่านิ่งเงียบนะพี่น้อง ให้มี จิตวิญญาณแห่งการขอบคุณพระเจ้าเสมอเอเมนนะคะพี่น้อง ถ้ามีใครมาถามเราว่ามีอะไรขอบคุณพระเจ้า อย่าทำเฉยเมยนะพี่น้องเหมือนที่บอกไปแล้วนะคะพี่น้องหลายคนบอกว่าขอบคุณพระเจ้า มีแต่ว่ามีอยู่ในใจไม่พูดออกมา บางคนก็ถามว่ามีอะไรขอบคุณพระเจ้าไหมบางคนว่า วันนี้ไม่มี คือคำว่าไม่มีของคนนั้น หมายถึงว่าสิ่งที่เป็นวัตถุสิ่งของ ที่ว่าวันนี้ยังไม่ได้รับอะไรสิ่งที่อธิษฐานขอจากพระเจ้าไม่ใช่นะพี่น้อง ฉะนั้นเรา ขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่เราได้รับพระเจ้าประทานให้เรา ดูแลเราแต่ในขณะเดียวกัน จิตวิญญาณของเราต้องเป็นจิตวิญญาณที่เต็มล้นด้วยการขอบพระคุณพระเจ้า ตลอดไปเอเมนนะคะขอบโมทนาสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าเป็นนิจและไม่นิ่งเงียบเอเมนนะคะพี่น้อง ฉะนั้นเรา ได้เรียนรู้แล้วนะคะว่าการขอบพระคุณนั้นมีความสำคัญยังไงบ้างในชีวิตประจำวันของเรานะคะพี่น้องคะ วันนี้ก็เอาเป็นตอนแรกแล้วกันนะเราจะมาต่อตอนที่2ของบท ที่1ของบทเรียนชุดนี้นะคะค่ะยังไงก็ตามขอพระเจ้าได้อวยพระพรเรานะคะพี่น้องทุกคนหวังว่า บทเรียนนี้จะเป็น บทเรียนที่แนะนำเราให้เราเข้าใจถึงการดำเนินชีวิตประจำวัน แล้วก็ใช้คำให้ถูกในชีวิตประจำวันของเราคือการขอบพระคุณพระเจ้านะคะ เราจะอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าพระบิดาลูกขอโมทนาพระคุณของพระองค์ ที่พระเจ้าทรงโปรดประทานเรี่ยวแรงจิตวิญญาณให้กับลูก ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ประทานความรอด ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าประทานชีวิตนิรันดร์ ขอบคุณพระเจ้าในทุกสิ่งทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าพระบิดาที่รัก ลูกขอนมัสการและสรรเสริญพระองค์ลูกขอขอบคุณพระเจ้าในทุกส่วนในชีวิต พระบิดาเจ้าค่ะขอให้จิตวิญญาณแห่งการสรรเสริญ และก็จิตวิญญาณแห่งการขอบคุณพระเจ้ามีในชีวิตประจำวัน ถึงแม้ว่าจะต้องเผชิญกับสถานการณ์อย่างไร ขอให้บทเรียนนี้เป็นบทเรียนที่ ข้าพงศ์ได้เข้าใจมากขึ้น ในการที่จะสำแดงออก แล้วก็ เห็นถึงพระคุณของพระเจ้า ลูกขอมอบบทเรียนวันนี้ไว้กับการทรงนำของพระองค์สำหรับทุกคนที่ฟัง ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งในทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ค่ะพี่น้องคะ สวัสดีนะคะ เราจะมาพบกันใน